อันนี้คือวัดวิหารหลวงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ชื่อเดิมคือวัด โชติการามสร้างขึ้นตั้งแต่ อะไรล่ะ เจ็ดร้อยหกเจ็ดร้อยปี <laughs> ก็ วัดนี้เคยโดนอสุรีบากก็คือฟ้าผ่า พังลงมา ก็เท่าที่เห็นเจดีย์ด่วนข้างบนนะครับ ก็ร่องรอยการปิดทองมีอยู่ในช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์มีการปิดทอง องค์เจดีย์อยู่ก็ยังมีเรื่องร่องรอยการปิดอยู่ แล้วก็ตามเขาโบราณก็มีการปั้นรูปช้าง ข้างๆอันนั้นคงปั้นขึ้นใหม่ที่ยังหลงเหลือเพราะว่ามีเหล็กโผล่มาละ ก็คงว่า จะทำการบูรณะใหม่เนี่ยของเก่าหลุดไปหมดแล้วครับ หลุดไปหมดแล้ว
คือองค์นี้นะหกร้อยสามปี
ใช่พร้อมกันหมดทั้งสามองค์สามด้านครับ และที่ผมอยากรู้ก็คือเนี่ย มันต้องเป็นบันไดเหมือนด้านโน้นไม่มีทั้งสามด้านนะ อันโน้นก็ไม่มีอันโน้นก็ไม่มี
ขึ้นนะ
<laughs> มันต้องเป็นบันไดขึ้น
แต่มาทำไม่รู้ยุคไหนที่มามาเทปูนทับทีหลังใช่ไหม
ไม่รู้ครับ ไม่รู้เทปูนทับหรือเปล่าแต่รู้ว่ามันไม่มี สามด้านมันต้องมีเหมือนด้านโน้น
มีด้านเดียวคือด้านทิศตะวันออก
ใช่ครับด้านที่พระแก้วมรกตประดิษฐาน
กล้องเราไม่ชัดหรอกกล้องมือถือ
หกร้อยสามสิบปี ก็ สมัยอยุธยาสุโขทัยตอนปลาย เขาก็ไม่ได้ให้คนขึ้นนะครับเพราะว่า ถ้าคนขึ้นก็คงจะพังลงไปนาน สำหรับประวัติก็อยู่ณตรงนี้หน่อยๆครับ คนที่สร้างคือพระนางติโลกจุฑาราชเทวีสร้างต่อ จากพระสวามีซึ่งสิ้นพระชนม์ไป สร้าง ตรงนั้นก็เคยประดิษฐานพระแก้วมรกตมาก่อน มาอยู่ตรงนี้แปดสิบปีครับถ้าอ่านประวัติ อยู่ข้างล่าง แล้วก็วัดนี้เห็นประวัติเขียนบอกว่าอสุนีบาต ก็คือฟ้าผ่า แล้วพังลงมา ประวัติศาสตร์ครับตรงรอยรูๆก็เป็นรูปปั้นช้างอะไรประมาณนั้น แต่ก็ได้พัง ทางนี้มีบันไดทางขึ้นทางเดียวแต่ทางอื่นไม่มี ผมเข้าใจว่าจะไม่มีตั้งแต่โบราณ เท่าที่ดู อันนี้ก็เป็นอุโบสถ กำลังบูรณะ ครับเพราะว่า ก็ทุกอย่างมีการบูรณะนี่ก็เหมือนกันก็คงจะบูรณะ ต่อไป อันนี้จะ วิ่งภาพไว้ เดี๋ยวจะเซฟเอาทีหลัง วัดเจดีย์หลวงครับหรือวัดโชติการามที่นครเชียงใหม่เคยประดิษฐาน องค์พระแก้วมรกตอยู่แปดสิบปีก่อนที่สร้าง พูดขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ ก็ สุดทึ่งกับประวัติศาสตร์ เพื่อนที่เข้ามาก็ฝากติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามตอนให้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ก็มโนมะนาวอ่านเอาจากป้าย ก็ชอบเที่ยวตามวัดเข้าเมืองเชียงใหม่ รอบนี้ผมจะใช้เวลาสองวันอยู่กับวัดครับ วัดเก่าทั้งหมดต้องผ่าไปให้หมด ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตาม